นางฟ้าไม่ทูนหัวของหล่อนมาแล้วจ้า ขอโทษที่ให้ถ่าโดนนะปิวว่าสิฟ้าวออกมาน่ะกระดานติดลูกค้า
เฮ้ยบ่เป็นหยังแค่โตมาเฮาก็ดีใจแล้ว
เอ้ยเนี่ยฉันมีเรื่องให้หล่อนดีใจยิ่งกว่าเรื่องนี้อีกนะเป็นเรื่องดีเรื่องเด็ดเลยสิมันเล่าให้หล่อนฟังเนี่ย
เรื่องหยัง
ก็เรื่องนางเชอรี่เราน่ะเด้ฉันนะคันยิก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 เลยนะฉันอยากจะรู้แฮงฉันก็เลยไปสืบเสาะเลาะถามแดนเซอร์ จนรู้จนได้ ฮะ อะไรนะเจ๊แต๋ว สรุปว่ายายเชอรี่ VR Channel ที่นางสวยเป๊ะขนาดนี้เป็นเพราะว่านางไปทุบกระโหลกโบกหน้ามาจริงๆเหรอเจ๊
ก็ใช่นะสิแต่ก่อนเบ้าหน้านางนะไม่ได้ดีอย่างนี้หรอกนะนางทำมาเยอะ
อีเจ๊ บ้าน่ะเจ๊ก็เมาไป นางก็ดูสวยธรรมชาติออก
อยากเห็นหน้านางก่อนทุบไหมล่ะ
เฮ้ยอยากสิเจ๊
ฮะ อีเชอรี่คือบักหมี่อีหลีติ
อีหลีอีกไว้อีหลีอีกล้านเปอร์เซ็นต์จาก
ถึงว่าอีเชอรี่มันถึงได้มาแกล้งเฮา
ปิว คราวนี้ล่ะเบิดเวลาที่หล่อนอะทำโตเป็นนางเอกผู้ถือกระทำอย่างนี้แล้วนะ ได้เวลาเอาคืนมาแหละ
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องถูกใจพี่ได้แต่มองชอบเขาพี่เอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน